สวัสดีครับ ผมนายสฤษดิ์ส่งเสริมเลขที่4ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชไมพร อุสรินทร์ เลขที่ 10
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฐิติยากร คำมี เลขที่ 15 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวไพลิน ทะเสน เลขที่ 21 ค่ะ
และดิฉันนางสาวสายสุดาวงเวียนเลขที่ 31 ค่ะ โขม ก้องเกียรติโขมสิริ ผู้กำกับภาพยนตร์มหากาพย์ขุนพันธ์ตั้งแต่ภาคแรกจนถึงภาคสุดท้าย ขุนพันธ์คือหนังไทยฟอร์มยักษ์ที่เปิดพื้นที่ให้คนดูได้บริหารความคิดได้จนจบเรื่องค่ะ ในตอนจบเรื่องนะคะ ได้นำมาคิดต่อจนเกิดเป็นขุนพันธ์3โดยขุนพันธ์ภาคแรกนะคะ ออกฉายเมื่อปีพุทธศักราช 2559 โดยฝีมือกำกับของ ก้องเกียรติโขมสิริ และฝีมือแสดงนำของอนันดาเอเวอริงแฮม ซึ่งทั้งสองนะคะครองตำแหน่งของตัวเองมาอย่างยาวนาน จนภาคที่ 2 ออกฉายเมื่อปีพุทธศักราช 2561 และภาคสุดท้ายในปีพุทธศักราช 2566 ค่ะ แต่รวมแล้วใช้เวลากว่า 10 ปีค่ะ ในการมองดูภาพยนตร์เรื่องนี้เติบโตอย่างภาคภูมิใจ ความตั้งใจของนักแสดงและทีมงานครั้งนี้ จึงเป็นการดึงความสัมพันธ์ ทั้งในมุมสามี พ่อ เพื่อน และบุคคลธรรมดาที่มีความสมจริงในเรื่องความเจ็บ ความตายค่ะ ผู้กำกับนะคะยังตอกย้ำถึงความไม่เปลี่ยนแปลง โดยนำเรื่องการเมืองและความเหลื่อมล้ำมาใส่อย่างเข้มข้นตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ
เมื่อพุทธศักราช 2493 สงครามโลกครั้งที่สองได้จบลง ฝ่ายญี่ปุ่นเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้สงคราม ประเทศไทยเข้าสู่สภาวะล้มละลาย จำเป็นต้องเข้าร่วมกับกลุ่มพันธมิตร ศักดินาหรือผู้ที่มีอำนาจ ต่างโกงกินและแย่งชิงอำนาจ ทั้งยังสั่งกวาดล้างกลุ่มนักปฏิวัติจนทำให้ข้าวยากหมากแพง ซ้ำร้ายกลุ่มโจรต่างๆ ก็ผันตัวมารับใช้นักการเมือง ทำให้ประเทศไทยในช่วงนั้น อยู่ในยุคที่ตกต่ำเป็นอย่างมาก ตัดภาพมาที่สถานีตำรวจ ได้มีการสอบสวนขุนพันธ์เกี่ยวกับเรื่องที่เขาเคยเป็นหนึ่งในสมาชิกสำคัญของกลุ่มเชิ้ตดำ อีกทั้งตอนที่เขาออกปฏิบัติหน้าที่ ตอนที่เป็นตำรวจอยู่ ยังลงมืออย่างโหดเหี้ยม เจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนเขายังพบว่าเขาได้ตัดผมคนร้ายและเลาะฟันออกไป แม้ขุนพันธ์บอกว่ามันเป็นวิธีการของเขา แต่ด้านนักสิทธิมนุษยชนกลับมองว่ามันโหดร้ายเกินไป แม้ว่าสุดท้ายขุนพันธ์จะพ้นความผิด แต่ก็ยังต้องย้ายไปประจำการที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่นั่นเขาใช้ชีวิตอย่างสงบกับภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์ ณ ห้องทำงานของหนังสือพิมพ์ฟ้าเมืองสยาม นายสอน นักข่าวการเมืองอีกตัวตนหนึ่งของเขาก็คือเสือมเหสวน ได้ให้สคริปต์ข่าวเกี่ยวกับขุนพันธ์ให้กับบก.ตีพิมพ์ แต่บก.กลับบอกว่าให้นายสอนไปทำข่าวเสือดำกับเสือมเหสวนแทน เพราะข่าวประเภทนั้นขายดีกว่าข่าวขุนพันธ์มาก ในเวลาเดียวกันนั้น ขุนพันธ์ได้รับแจ้งข่าวว่า หลวงพ่อเจ้าอาวาสที่เขาสมัครเป็นศิษย์อยู่นั้นกำลังจะสิ้นอายุขัยบนยอดเขา หลวงพ่อได้พูดถึงนิมิตที่ขุนพันธ์เห็นยมทูตว่า นั่นคือกรรมเก่า และกล่าวต่อไปอีกว่า อีกไม่นานของที่เองมีอยู่ก็จะเสื่อมลง เมื่อเวลานั้นมาถึง เขาจะต้องปล่อยวาง และร่างคงกระพันก็จะไม่จำเป็นอีกต่อไป หลวงพ่อยังฝากคำพูดสุดท้ายให้กับขุนพันธ์ว่า เจ้าจงทำความดี และชีวิตที่เกิดใหม่จะปกป้องชีวิตเอง ก่อนที่กายเนื้อของหลวงพ่อจะจางหายไป เช้าวันรุ่งขึ้นพันตำรวจเอกเดชจำรัสและผู้กองทัดเทพเดินทางมาจากส่วนกลาง เพื่อมาขอให้ขุนพันธ์รับงานสำคัญ เนื่องจากได้รับข้อมูลเกี่ยวกับการลอบสังหารนายสงวนโนนไทย สสฝ่ายปฏิวัติ พร้อมคาดการณ์ว่าทั้งหมดน่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มเชิ้ตดำที่นำโดยเสือดำและเสือมเหสวน สุดท้ายเพื่อประเทศชาติ ขุนพันธ์จึงยอมรับงานในครั้งนี้ ต่อมาขุนพันธ์ได้ต่อสู้กับเสือดำและเสือมเหสวนที่จะมาชิงเอาตัวสสทั้งสามแต่โดนซ้อนแผนต้องรีบหนีให้ไวที่สุดทำให้ขุนพันธ์รอดชีวิตไปได้ หลังจากขุนพันธ์รักษาแผลหาย ก็ได้รับข่าวว่ามีการพบศพตำรวจสอดแนมลอยตามน้ำมา จึงได้ใช้คาถาเรียกวิญญาณมาสอบถาม จนเจอที่กบดานของกลุ่มเชิ้ตดำ จากนั้นขุนพันธ์จึงนำกำลังตำรวจเดินทางไปยังชุมโจรทันที เมื่อเดินทางมาถึงทางแก่งกินศพด้านกลุ่มเชิ้ตดำที่เตรียมรับอยู่แล้ว ก็ได้ใช้สายเวทดำบูชามนุษย์และสัตว์ เพื่อให้ฝูงจระเข้เข้าโจมตี กลุ่มของทัดเทพหนีไปทางหุบเขา ก็พบกับฝูงผีป่าที่ถูกเรียกออกมา สุดท้ายเขาและพวกก็ถูกกลุ่มเชิ้ตดำจับตัวไป ทางด้านของขุนพันธ์ที่พาลูกน้องหนีตายไปอย่างทุ่งหญ้า ก็ต้องเจอกับกลุ่มของเสือดำทำให้เขาเจ็บหนักก่อนที่ขุนพันธ์จะโดนเสือดำฆ่าตาย เสือมเหสวนก็ได้เข้ามาขวางเอาไว้ พร้อมกับประกาศว่าพื้นที่เขตนี้ปกครองโดยเขา จากนั้นจึงพาขุนพันธ์ที่เจ็บหนักไปรักษาที่ค่าย เมื่อถึงค่ายโจรเชิ้ตขาวของเสือมเหสวนก็พบว่าที่นั่นเต็มไปด้วยชาวบ้านและพวกลี้ภัยทางการเมือง ไม่ได้เป็นชุมโจรอย่างที่เขาคิดเอาไว้ ศึกสุดท้ายมาถึงกลุ่มเชิ้ตดำที่ประกอบไปด้วยเสือดำ เสือใบ เสือมเหสวน ก็ได้ออกไปประจันหน้ากับกลุ่มโจรที่ได้นำโดยทัดเทพ แต่เสือทั้งสามก็ไม่อาจสู้อาวุธปืนหนักและจำนวนที่มากกว่าได้ ขุนพันธ์ก็พาผีอหาวิยลูกับเสือฝ้ายเข้ารับการโจมตีที่เข้ามาทุกทาง เสือฝ้ายให้คาถานะจังงังที่รุนแรงกว่าเดิม หยุดกระสุนที่พุ่งตรงเข้ามา จากนั้นอหาวิยลูจึงใช้คาถาดูดกระสุนและอาวุธสลายไป เพื่อให้ขุนพันธ์ใช้ปืนมายิงใส่ระเบิดที่อยู่ใกล้กับกลุ่มของทัดเทพ จนเกิดการระเบิดอย่างรุนแรงขึ้น แม้ว่ากลุ่มเชิ้ตดำกับขุนพันธ์จะได้รับชัยชนะไป แต่ก็เสียสมาชิกไปจำนวนมาก จนสสที่อยู่ในกลุ่มเชิ้ตขาว ถูกลอบสังหารอย่างโหดเหี้ยม เสือใบออกท่องเที่ยวไม่มีหลักแหล่ง เสือดำยอมวางมือและโดนจับตายที่วัด เสือมเหสวนกลับมาเป็นนายสอนนักข่าวตามเดิม ส่วนขุนพันธ์กลับบ้านไปหาลูกและเมียใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ส่วนทัดเทพที่รอดตาย กลายเป็นนักการเมืองหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง ที่กลายเป็นปีศาจในร่างมนุษย์ ภาพยนตร์เรื่องขุนพันธุ์ 3มีแก่นเรื่องหรือหัวใจสำคัญของภาพยนตร์ชุดขุนพันธ์ที่ทำมาโดยตลอด คือสะท้อนสภาพบริบททางการเมือง ทางความเชื่อของผู้คน ความศรัทธาที่ไม่ได้แค่พูดว่าจงศรัทธา แต่พูดเรื่องบางทีความศรัทธาก็ถูกท้าทาย บางทีความอยุติธรรมอาจอยู่เหนืออำนาจความถูกต้อง ตีความได้หลายอย่าง ศรัทธาในของขลัง ศรัทธาในความดี ศรัทธาในหน้าที่ บรรยากาศคืออีกสิ่งที่สำคัญที่ช่วยส่งเรื่องราวลี้ลับให้เข้าถึงอารมณ์ความรู้สึก ขุนพันธ์และลูกมือคนใหม่ของทัดเทพ ต้องเดินทางไปยังชุมโจรผ่านแก่งกินศพ ดินแดนลี้ลับที่ห้อมล้อมด้วยลำน้ำเชี่ยวกราก ซึ่งผสมผสานออกมาเป็นเส้นทางสู่ชุมโจร
อีกหนึ่งข้อสังเกตคือ บทบาทของตัวละครหญิงค่อนข้างน้อย มีเพียงสองคนคือ 1. ครูนุ่น ภรรยาของขุนพันธ์ และหมอสาวิตรี ผู้ถูกเสือมเหศวรลักพาตัวมา แต่หลังจากได้เห็นสภาพความเป็นอยู่ที่ขัดสน เต็มไปด้วยโรคร้ายในชุมโจร เธอตัดสินใจอยู่ช่วยเหลือชาวบ้านต่อด้วยความยินดี หญิงทั้งสองรับบทเป็นคนสำคัญของตัวละครหลัก เป็นผู้เสริมความสมบูรณ์ของภาพยนตร์ และเข้ามาสร้างสมดุลไม่ให้ทั้งเรื่องมีแต่ชายฉกรรจ์ บทบาทของทั้งคู่ไม่ได้โดดเด่นเหมือนตัวละครชายผู้มีวิชา เป็นเพียงคุณแม่ ภรรยา และคุณหมอที่มีความแข็งแกร่ง จากที่กล่าวมา ผู้เขียนได้ยกตัวอย่างการใช้แนวคิดอัตลักษณ์ในการวิจารณ์ตัวบทที่เป็นเหตุการณ์ในภาพยนตร์เรื่องขุนพันธุ์ 3ตัวละครใหม่อย่างเสือดำถูกวางตำแหน่งให้อยู่ในจุดดำมืด จมดิ่งกับความทุกข์และความสูญเสียในอดีต จึงทำให้เสือดำกลายเป็นคนโหดเหี้ยมฆ่าไม่เลือกหน้า แต่ยังละเว้นเด็กและผู้หญิง ขณะที่เสือมเหศวรเป็นจอมโจรสายปลอมตัว ปล้นเงินปล้นยาแจกจ่ายคนจน ในตอนสุดท้ายขุนพันธ์กับกลุ่มเชิ้ตดำได้ร่วมมือกัน เกิดจากทั้งสองต่างถูกกลุ่มคนผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าหักหลัง จึงทำให้ทั้งสองช่วยกันต่อสู้กับกลุ่มโจรที่ร่วมมือกับตำรวจ เพื่อคืนอิสรภาพให้แก่คนในชุมชน ได้ใช้ชีวิตอย่างเป็นอิสระ และผู้เขียนยังได้ยกตัวอย่างความก้าวหน้าทางความคิด เป็นที่มาของคำว่า สิทธิมนุษยชน ซึ่งสะท้อนให้เห็นอัตลักษณ์ของกลุ่มคนที่มีอำนาจน้อยกว่า อย่างกลุ่มเชิด กับขุนพันธ์ จึงทำให้ตกเป็นเบี้ยล่างของการปกครอง และเติบโตในสังคมแห่งความเหลื่อมล้ำในที่สุด
การต่อสู้ของตัวละครกับอำนาจสูงสุด อันซึ่งนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย และความก้าวหน้าทางความคิด เป็นที่มาของคำว่าสิทธิมนุษยชน ซึ่งคนที่มีอำนาจน้อยกว่า ต้องยอมโดยไม่มีทางเลือก ต่ออำนาจที่มีระบบการเมืองแบบเผด็จการ ตำรวจและโจร เป็นเพียงคนธรรมดาผู้เกิดและเติบโตในสังคมแห่งความเหลื่อมล้ำ เป็นผู้รับเคราะห์ภายใต้ระบบอยุติธรรมค่ะ และเป็นเบี้ยล่างของการปกครองอันบิดเบี้ยวที่หล่อหลอมพวกเขาให้เติบโตบนเส้นทางก้านกุหลาบเช่นนี้ค่ะ ในเรื่องขุนพันธุ์ 3นะคะ ภาคนี้ใส่ความแฟนตาซีและเรื่องราวเข้มข้น จัดเต็มตลอดเวลาเกือบ 3 ชั่วโมง ถือเป็นการปิดไตรภาคที่เชื่อว่าได้ผลลัพธ์ย่อมดีค่ะ สัญลักษณ์ของการปะทะกันระหว่างสองขั้วอำนาจ ประชาธิปไตยไม่มีทางก้าวหน้าในยุคเผด็จการครองเมือง และนั่นคือความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ เหตุการณ์ยังคงตอกย้ำถึงความไม่เปลี่ยนแปลง โดยนำเอาการเมือง และความเหลื่อมล้ำมาใส่อย่างเข้มข้นตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ
เมื่อคนดูเริ่มจับทางของก้องเกียรติ ขมสิริได้ ทำให้เห็นถึงจุดคลายความนิยม เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์ของก้องเกียรติ ขมสิรินั้น ไม่มีคำตอบและไม่มีคำตัดสินในการกระทำของทั้งสองฝ่าย มีเพียงคำถามเกี่ยวกับโลกสีเทา ชื่นชมก็ไม่ได้ โห่ไล่ก็ไม่สุด แต่ในชีวิตจริงก็เป็นเช่นนั้น ไม่มีใครเป็นฮีโร่เหมือนในภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามภาพยนตร์เรื่องนี้ยังทำให้เห็นถึงความน่าตื่นตาตื่นใจ แต่อาจจะทำให้คนดูบางคนเชื่อเรื่องอิทธิฤทธิ์และปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์เช่น คาถากำบังตา คงกระพันแคล้วคลาด สนทนากับคนตาย เป็นต้น แต่นี้ก็ขึ้นอยู่กับคนดูว่าจะเลือกเชื่อยังไง